พ่อลูกเขาเล่นกันพ่อลูกเขาเล่นกัน หาไปเลยหายไปแล้ว ลูกเด้งลูกเด้ง คนอะไร ขำง่ายขำได้
มา มา นี่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ตาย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  ตาย
จับเฮ้ย
โอ้
หายไปแล้วอ่ะ หายไปแล้วอ่ะ
เซ็ง เซ็งเลยโอ้อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย
ตกน้ำไปแล้วลูก
ล่วงน้ำไปเลยล่วงน้ำไปเลยแล้วลูกน้ำเงินไปไหนอ่ะ
ตกน้ำไปแล้ว ตกน้ำไปแล้วอ่ะ
ไปตามไปหาลูกน้ำเงินกับพ่อไป ไปเร็วตามไปเลย พ่อป้าเอามาเลยอยู่ไหนก้มหาก้มหาโอ้ก้มหาก้มหาเอาเร็วเร็วเร็วหาเร็วหาเร็วอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวลูกน้ำเงินอยู่ไหน ลูกสีน้ำเงินอยู่ไหนลูก
นี่
นี่แน่พ่อมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย อ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะ
เอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะเด้งอ่ะ
พอแล้วเราไม่เล่นแล้ว อ่ะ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 
โอ้โอ้โอ้หาเลยไปหาเลยไปหาเลย
อ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ โอ้โอ้ โอ้
โยนมา โยนมาเลย เฮ้ย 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 ไม่เหมือนลูกแดงไง
หมด มองไม่เห็นสีอ่ะ
เออ
เหลี่ยมเงินมันมองไม่เห็นสีเหมือนลูกแดงไง
เฮ้ย
หัวเราะจะเหนื่อยแล้วพอเฮ้ยลูกไป ไปหาไปหาไปหา โอ้ก้มหาก้มหาเอาก้มหาก้มหาก้มหา อยู่ไหนอ่ะเจอไหมอ่ะ เจอไหมเจอไหม ไหนอ่ะตอมหาอยู่ไหน ไหนชี้ที่อยู่ไหนลูกอยู่ไหน เออเออเออ อยู่ไหนคะ เออเจอไหมเจอไหม เจอไหมบอกแม่ก่อนเจอไหม ฮะ หายไปเลยเหรอเหรอหายแล้วเหรอ หายไปแล้วเหรอ อ่ะ bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อนเร็วเร็ว bye bye ก่อนตอน bye bye ก่อนเร็วเร็ว โอ้เซ็งอ่ะเซ็งอ่ะหาไม่เจออ่ะ หาไม่เจอเหรอ
ตามมา
ไป bye bye นะ
มากินน้ำตัวแม่เลย เดี๋ยว
ชื่นใจชื่นใจทำไง
อ่ะชื่นใจนะชื่นใจชื่นใจนะชื่นใจ
มันเย็นน่ะสิ
ชื่นใจ
จะสำลักไหมลูก หลอดมันใหญ่อ่ะ
ยั่วยั่ว
ทำไมจะต้องเอาปลายมาดูดด้วยล่ะ
สอนมันอย่างนี้นะ ปลาหอมมันนะ
ต้องบายบายกล้องหน่อยสิเร็วแค่นี้แหละพอแล้ว
บายบายเลยบายบายแม่บาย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 
บายบาย
บาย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  บาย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 
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
บาย บายบายก่อนบายบายเฮ้ยบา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 ย
แค่นี้นะอ่ะ bye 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 จูบด้วย ต้องจูบด้วย
จุ๊บไปจุ๊บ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 ไปจุ๊บไป
ไม่จะเอาน้ำแล้วโอเคโอเคโอเค
ก่อนวะ เอามา เอามา